สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับ มีคนตั้งคำถามกับผม ในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับถามว่าอยากจะรู้เรื่องของสงครามโลกครั้งที่สามว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมเขาจะได้เตรียมตัวและควรจะเตรียมพร้อมอย่างไร นะครับถ้าเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นจริงไหมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทราบนะครับเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยผมได้เขียนมาปีสองปีแล้วล่ะว่า โอกาสจะเกิดขึ้นสูงมากแล้วก็ โอกาสที่จะเป็นคือสงครามทะเลจีนใต้เนี่ย นะฮะ ก็หรือสงครามเอเชียบูรพาเนี่ยโอกาสจะเกิดขึ้นสูงที่ผ่านมาก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เกิดมาแล้วสงครามโลกครั้งที่สองก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับ สงครามเอเชียบูรพาก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดถึงในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาหมด เอาละมาดูในเชิงกลยุทธ์ในปัจจุบันตอนนี้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ประกาศพร้อมจะทำสงครามโลกครั้งที่สามกันละเราได้ยินคำว่าสงครามโลกครั้งที่สามชัดขึ้น ใหม่ๆผมเขียนเรื่องนี้เมื่อสองปีก่อนเนี่ยมีคนยังว่าผมเพ้อเจ้อด้วยซ้ำไปนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะไปเกิดได้ไงเพราะเขาไม่ดูในเชิงกลยุทธ์ไม่อยู่ในเชิงปรากฏการณ์ฮะผมก็เลยว่าโอเคแสดงว่าไม่เข้าใจใน Facebook ผมผมก็เลยเริ่มนำเรื่องราวของต่างประเทศเนี่ย มาโพสต์การเคลื่อนไหวของต่างประเทศในแต่ละวันเลยนะครับผมจะมาเคลื่อนในแต่ละวันใครไปดูได้ไปดูได้ใน Facebook เทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาผมจะมาโพสต์ทุกๆวัน ให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองในเชิงต่างประเทศ สหภาพยุโรปเอเชียนะครับจีนรัสเซียอเมริกันนะครับเขาเคลื่อนไหวกันยังไงญี่ปุ่นเขาเคลื่อนไหวยังไงฟิลิปปินส์เขาเคลื่อนไหวยังไง เขามีบทบาทยังไงทำไมถึงฟันธงว่ามันจะเกิดสงครามโลกขึ้นมาได้ ตอนแรกๆคนก็ไม่เข้าใจนะครับตอนนี้เริ่มได้ยินสัญญาณชัดไม่ใช่สัญญาณละแถลงการเลยนะฮะจากจีนแถลงการจากสหรัฐแถลงการจากรัสเซียพร้อมจะทำสงครามโลกเลยและสถานการณ์ก็หนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในเชิงปรากฏการณ์ในปัจจุบันนะครับเอาละมาดูในเชิงกลยุทธ์ ในเชิงกลยุทธ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตมีหลักเดียวกันครับที่เกิดสงครามโลกคือสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำสาเหตุที่ทำให้สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเกิดอะไรขึ้นครับเกิดจากการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย เอาเงินพิมพ์แบงก์นะครับมาจำนวนมากแล้วไม่เอาทองไปค้ำประกันพอไม่ค้ำประกันก็พิมพ์แบงก์ขึ้นมาเยอะเยอะเข้าเยอะเข้าก็สภาวะเศรษฐกิจก็แย่ แย่ก็ตกต่ำพอตกต่ำเสร็จเกิดอะไรขึ้นจำเป็นต้องทำกระตุ้นเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีที่สุดนะครับก็คือไปบีบให้ราคาน้ำมันต่ำลงนั่นคือวิธีการในเชิงกลยุทธ์ที่ธรรมดา ก็ไปบีบตะวันออกกลางให้ต่ำลงเอาตะวันออกกลางไม่พอใจก็เลยก่อเป็นสงครามเป็น นักรบขึ้นมามุสลิมอันกออีดะเป็นอะไรต่างๆขึ้นมาเพราะไม่พอใจตะวันตกว่าตะวันตกไปโจมตี นะครับต่อมาก็มีการตั้งกองกำลังขึ้นมาเพื่อต่อต้านตะวันตก สหรัฐนะครับ ร่วมกับสหภาพยุโรปคือในส่วนของสหภาพยุโรปสิบแปดประเทศเนี่ยก็จะรวมกันเคลื่อนไหวนะฮะไปกดดันให้น้ำมันราคาน้ำมันมันต่ำเศรษฐกิจจะได้ต่ำนี่คือกลยุทธ์คร่าวๆเลยง่ายๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือรายได้หลักของเขาก็คือการขายอาวุธ นะครับก็เลยส่งผลทำให้ไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียสหรัฐอเมริกาก็จะพยายามร่วมกันเลี้ยงสถานการณ์แล้วก็ให้มีการขายอาวุธและที่สำคัญก็คือว่ารองลงมาคือการใช้แรงงานแรงงานอะไรแรงงานทหารนะครับก็จะมีการจ้างแรงงานทหารออกไปนอกประเทศเรื่อยๆ ไปรบไปสู้กันนะครับมันก็จะเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้น บางคนถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าสภาวะเศรษฐกิจดีไม่ดี นะครับถ้าเป็นคนเราปกติวิธีการจะดูว่าสัญญาณ สภาวะเศรษฐกิจดีไม่ดีนะครับให้ดูที่คดีลักวิ่งชิงปล้น นะครับสิ่งที่ใกล้ตัวเราธุรกิจมันเจ๊งบางคนบอกดีดีดีเศรษฐกิจดีผมพูดมาตลอดว่าไม่มีทางดีรัฐบาลรัฐประหารยุคไหนก็ตามไม่มีทางดียกเว้นเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปจริงๆ ไม่มีทางจะดีเด็ดขาดถ้าดำเนินเดินไปแบบนี้ไม่มีทางดี กี่ยุคกี่สมัยมาแล้วเพราะ ยุทธกลยุทธ์ของมองเซียมาลาปาเต้เนี่ยพอแผนคูเดต้าเนี่ยมันมีจุดอ่อนทั้งมันไงคือเรื่องของการทุจริตเรื่องของการ เศรษฐกิจมันตกต่ำทำยังไงจะเอาประชานิยมไปสู้ไม่มีทางครับไม่มีทางดีมันดีแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะเป็นฟองสบู่แล้วมันแตกแตกคราวนี้เอาไม่อยู่เลยแล้วมันจะแตกเราๆเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับคอยดูดิจริงไม่จริงผมพูดมาตลอดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำ หลายคนนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์โอ้ดีมันจะดีผมยืนยันว่าไม่ดี เพราะท่านไม่เข้าใจหลักกลยุทธ์ที่เข้ามาวางพอเข้ามาวางปุ๊บเนี่ย แน่นอนนะหลักกลยุทธ์เนี่ยมันจะส่งผลลบมาตลอด แล้วมันจะส่งผลลบไปเรื่อยๆ ถึงแม้สหรัฐมาสนับสนุนแล้วก็ตามมันก็จะไม่ส่งผลดียังไงเศรษฐกิจมันก็ไม่ดี จากปัจจัยภายนอกคือสภาวะเศรษฐกิจโลกปัจจัยภายใน นะครับปัญหาเรื่องการรัฐประหารเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนนะครับรัฐบาลนี้อยู่ได้เพราะการปราบกบฏเท่านั้นนะอย่างอื่นอยู่ไม่ได้หรอกนะครับที่เป็นปัจจัยทำให้คนสนับสนุนยังคงอยู่เนี่ยวิธีเดียวที่อยู่ได้ก็คือต้องปราบให้เต็มที่ ปัจจัยภายนอกสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำปัจจัยภายใน ส่ง ผลอำนวยนั่นส่งผลทำให้คนไทยได้รับผลกระทบ สงครามโลกจะเกิดไหมเราจะเห็นสัญญาณจากไหนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเทคนิคเล็กๆนะฮะเทคนิคเล็กๆเลย ท่านจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามทองมันตกแล้ววูบขึ้นมาแล้วมันขึ้นพรวดขึ้นมาท่านเตรียมพร้อม ถ้าตกต่ำๆเนี่ยไม่มีการดั้มราคาเพื่อกว้านทองกว้านซื้อทองกันมันเป็นกลยุทธ์ของต่างประเทศนะครับเป็นกลยุทธ์ยุทธศาสตร์โลกใช้ในการ โจมตีค่าเงินนะครับใช้ตัวเลขเนี่ยในการโจมตีโจมตีค่าเงินค่าเงินของทองให้มันต่ำต่ำเสร็จเขากว้านซื้อเพราะในยามสงครามทองมีความสำคัญนะครับจะไปใช้แบงก์อะไรข้ามไปอัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะหรือว่าไปสหรัฐอเมริกาแบงก์มันสู้ไม่ได้หรอก สู้ทองไม่ได้ทองมันมีค่าตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับนั่นหมายความว่าทองเป็นส่วนสำคัญถ้าเมื่อไหร่ทองมันต่ำลงปุ๊บมันขึ้นปุ๊บนะท่านเตรียมพร้อมนะนั่นคือจะเกิดสงครามแล้วนั่นหมายความว่าเราจะเห็นอีกไม่นานก็จะเกิดสงครามตามมา แล้วสภาวะขณะนี้มันเอื้อจะเกิดสงครามไหมมันเอื้อครับ เอื้อจะเกิดสงครามกลางเมืองเอื้อจะเกิดสงครามโลก ถามว่าสงครามโลกมันจะแบ่งฝ่ายไหนมันก็จะแบ่งเหมือนทุกฝ่ายเหมือนฝ่ายคอมมิวนิสต์กับฝ่าย ยุโรปสหภาพยุโรปนะครับตอนนี้สหภาพยุโรปอ่อนแอนะครับฝ่ายคอมมิวนิสต์เข้มแข็งนะครับแต่จุดไหนล่ะที่เขาจะใช้ตอนนี้แหละเขากำลังเลือกสมรภูมิกันอยู่ว่าเขาจะใช้ที่ซีเรียตอนเนี้ยมัน long term มันสู้กันเนี่ยที่ซีเรียใช้ซีเรียเป็นสมรภูมิแล้วล่ะนะครับแต่ตอนนี้อีกจุดหนึ่งที่เขาที่ฝรั่งเปลี่ยนเกมพอพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ในส่วนของซีเรียมาเขาก็มาเปลี่ยนเกมมาไล่ที่ทะเลจีนใต้ทำให้สถานการณ์ตอนนี้เราคงเห็นว่ามันคุกรุ่นมากเอาเรือรบซ้อมรบเข้าไปยิงปืนขู่กันไปยิงปืนขู่กันมาเราจะเห็นอย่างนี้อยู่เสมอนะครับจุดแตกหักจะเมื่อไหร่นะครับ จุดแตกหักจริงๆเนี่ยถ้าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นราวเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบก็คงจะเกิดจุดแต่จุดแตกหักแล้วล่ะนะครับจะแตกหักด้วยการไปทำสงครามจุดไหนปัจจุบันมันเกิดขึ้นแล้วนะครับที่ซีเรีย นะครับใน ในตะวันออกกลางอีกจุดหนึ่งทะเลจีนใต้มีการซ้อมรบกันอย่างหนักขู่กันไปขู่กันมาอย่างหนักเพื่อปกป้องแผ่นดิน เพื่อปกป้องแหล่งน้ำมันใหญ่ที่สุดนะเขาเรียกว่าแหล่งน้ำมันในหมู่เกาะสแปรตลีในทะเลจีนใต้มันก็เลยเป็นสงครามเพราะเป็นแหล่งผลประโยชน์ขนาดใหญ่ นะครับโอกาสจะเกิดมีไหมมีสูงครับแต่ว่ามันโอกาสไม่เกิดก็มีทำไมไม่เกิดก็มีเพราะยุคนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนข้อมูลข่าวสารเราไม่สามารถจะรู้ได้ทันทีแต่ยุคนี้เราสามารถรู้ข้อมูลข่าวสารได้ทันทีพอการรู้ข้อมูลข่าวสารได้ทันทีประชาชนส่วนใหญ่มันรู้เนี่ยไอ้คนที่มีอำนาจหรือผู้บริหารในการตัดสินใจจะทำสงครามเนี่ย เขาจะ ตัดสินใจยากนะครับจะตัดสินใจยากแล้วก็มันไม่เหมือนอดีตยุคนี้ฝรั่งเขาเรียก globalization หรือโลกาภิวัตน์นะครับแล้วก็หลักที่เขาเรียกว่าหลักทฤษฎีโลกแบนโลกแบนคือมันแบนเท่าเทียมกันหมดนะครับข้อมูลมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะรับเท่ากันหมด ไม่เพียงไม่กี่วินาทีเนี่ยแค่นั้นเองก็จะสามารถรู้เรื่องราวข่าวสารทั่วโลกได้นั่นหมายความโอกาสจะเกิด ห้าสิบ ห้าสิบ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ค่อนข้างจะสูงเพราะสภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่มันจะต่ำขึ้นต่ำลงไปอีกสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะให้เกิดสงครามโลกครับนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมดูเมื่อไหร่ราคาน้ำมันสูงขึ้นนะฮะทองต่ำลง เตรียมพร้อมมาทองขึ้นปุ๊บอีกรอบเนี่ยเอาเลยละมันเกิดสงครามโลกแน่ๆเหมือนก่อนก่อนเกิดสงครามที่ซีเรียนะครับก็ลักษณะอย่างเงี้ยมันถีบไปถีบมาเราจะเห็นการเคลื่อนไหวเราจะรู้เลยว่าสถานการณ์ไม่ปกติครับโอกาสตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากไม่ใช่สุ่มเสี่ยงธรรมดาที่จะเกิดสงครามโลกแล้วก็สงครามโลกครั้งนี้มันจะยาวนานไหมคือที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยาวนานหลายปีเป็นสิบปีด้วยซ้ำไปนะครับในบางครั้งเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเองก็ต้องพยายาม ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับผมผมว่าไม่ดีนะครับสภาวะเศรษฐกิจจะไม่ดีไม่ดียิ่งกว่าเดิมด้วยเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลทหารทำไว้มันจะเกิดฟองสบู่แตกเพราะไปใช้หลักประชานิยมไปเชื่อคนผิดไปใช้หลักผิดไปสู้ผิดวิธีแต่ไม่ใช้หลักที่ถูกต้องเข้าไปทำไปใช้หลักกลยุทธ์พื้นฐานคือไม่มีไม่มีก็จ่ายแจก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 เพื่อหวังว่าจะให้ฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาแล้วจะได้เอามาใช้ข้างหน้าหวังให้ตัวเองอยู่รอดแต่มันจะเป็นปัญหาหลังจากพ้นออกไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาใหญ่นี่ครัวเรือนตอนนี้มันเพิ่มมากขึ้นที่สุดในโลกแล้วของประเทศไทย มันจะเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการแก้ไขปัญหาระหว่างนี้ จะทำได้ที่จะแก้ปัญหาได้มันต้องปฏิรูปประเทศอย่างสมบูรณ์ ปฏิรูปประเทศจริงๆของจริงถ้าไม่ทำนะครับยังดำเนินเดินไปอย่างนี้ต่อไปใช้หลักปากกบฏเพียงอย่างเดียวในระยะปีนี้นะครับไม่เสร็จนะถ้ายังไม่เสร็จปีหน้ายังไม่ปฏิรูปประเทศนะ เตรียมได้เลยฮะ หนีไม่พ้นนะ ฝรั่งเศสรัสเซียจีน นะฮะ ก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะคือการรวมตัวของประชาชนเพราะความยากแค้นความแรงแรงแค้นก็ลุกขึ้นมาขับไล่อันนี้อันตรายนะครับซึ่งผมไม่อยากให้เกิดนะผมเรียนให้ทราบไม่อยากให้เกิดเพราะว่าการชุมนุมมันน่าจะเพียงพอแล้วอยากให้ปฏิรูปประเทศอย่างถูกต้องแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและนำพาชาติอย่างถูกต้องสงครามโลกครั้งที่สามไทยต้องทำตัวยังไง Balance of Power นะครับหรือว่าสมดุลแห่งอำนาจคือวางอำนาจให้ดีสมดุลให้ดีไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งอย่าไปยืนข้าง มหาอำนาจเพราะยืนเมื่อไหร่บทเรียนเรามีมากมายครับในการเข้าไปยุ่งไปเกี่ยว ไปวุ่นวายช้างสารมาลบกันนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆนะครับอยู่เป็นหนึ่งในสองร้อยกว่าประเทศในโลกนะครับต้องวางตัวให้ดีวางระดับให้ดีนะครับเป็นเสาหลักสำคัญของเอเชียเลยซึ่งมีไทยมีจีนมีอินเดียและเป็นเสาหลักสำคัญถ้าเสาหลักสำคัญต้องไม่แกว่งต้องนิ่งต้องมั่นคงต้องมียุทธศาสตร์แม่นยำก็จะแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองในยามสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในยามถ้าเกิดสงครามโลกขึ้นมาเราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเราผ่านพ้นมาแล้วนะครับวันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีครับ